ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Champions Simulator และในที่สุดวันนี้ map ก็อัปเดตสักทีหลังจาก Roblox มันล่มนะครับ เพราะว่า map ผลไม้เลโก้มันอัพ map พอดีด้วยนะฮะ ล่มเลยจ้า ก็อัปเดตรอบนี้นะครับ เป็นอัปเดต 4 อีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าอัปเดตนี้ของโคตรแจ่มนะฮะ ของดีจัดว่าแต่จะมีโค้ดใหม่อะไรบ้างแล้วก็พี่จะแปะโค้ดใหม่ไว้บนจอแล้วกันนะ สามารถพิมพ์ตามโค้ดบนจอได้เลยนะครับ ร้าน EZCry Store บริการจำหน่าย ID ไก่ตัน พร้อมรับฟาร์มสุดแจ่มและยังจำหน่ายโค้ดแต่งตัว Roblox อีกด้วย ใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลย อัปเดตรอบนี้นะครับก็จะมี currency ใหม่เข้ามา หรือว่าสกุลเงินใหม่นะครับเป็นสกุลเงินสำหรับอีเวนต์อันนี้เลยครับ candy ว่าแต่ candy เนี่ยใช้ทำอะไร เดี๋ยวพี่จะพูดตอนท้ายแล้วกันนะคุณผู้ชม เพราะว่าจะได้สอนหา candy ด้วย มันสำคัญมากกับอัปเดตนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่อัปเดตเข้ามาอีกนะครับ นั่นก็คือ2 quest ใหม่ใน Champion City นะฮะ ก็คือมันจะมี quest ใหม่ที่นี่นะครับ Champion City หรือจะเรียกว่า Hub ก็ได้นะครับ ตรงนี้เลย quest ใหม่นะครับ quest แรกจะเป็น quest จากตัวนี้ Shadow Reaper นะครับ เมื่อรับ quest แล้วนะครับ จะได้มันเป็น quest นี้ ให้เรานั้นลง raid ให้สำเร็จนะครับ ครบ 100 ครั้ง โคตรเยอะไอ้บ้า แต่ว่าของที่ได้นะครับก็ถือว่าดีไม่ใช่เล่นเลยนะครับคุณผู้ชม เราจะได้มาเป็นกระป๋อง cosmic แบบพิเศษใส่ไข่เจียวนะฮะ ก็จะเป็นกระป๋องที่เมื่อเรากดสุ่มไปแล้ว เราจะมีโอกาสได้ตัวละคร cosmic 1ตัว สุ่มจาก map ทั้งหมด หมายความว่าจะสุ่มจากตัวละครจาก map นี้เลยมาจนถึง map นี้นะฮะ ไม่นับตัวละคร cosmic ใหม่อย่างนารูโตะสี่หางนะครับ ก็จะได้แค่ตั้งแต่เนี่ยถึงก้อนอะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ก็ดีหรือเปล่าไม่รู้ แต่พี่คิดว่าดี เพราะว่ามันฟรี ส่วน quest ที่2นะครับก็คือ quest ตรงนี้จาก Crimson Rose นะครับ quest นี้เนี่ยเขาให้เรานะครับหา Jack-o'-lantern หรือว่าฟักทองที่มันมีไฟแบบนี้นั่นแหละ ให้ครบ 5 อันนะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะอยู่ตามจุดนะครับ พี่จะเอาส่วนหนึ่งจากใน stream เมื่อคืนเนาะมาแปะไว้ละกันนะครับ เพราะว่าพี่เนี่ยเก็บไปแล้ว หลังหอคอย 1 อัน หลังบอร์ดหอคอย 1 อัน หลังบอร์ดหอคอย โอเคอันนี้ โอเค อันนี้ 1 อัน อุ้ย ให้เยอะนะเนี่ยเอาดี ให้เยอะจัด อันนี้ 1 อันเนาะ แล้วก็หลังหอคอย 1 อัน อันนี้หรือเปล่า นับไปเนี่ยอันนี้ก็ใช่ด้วย ตรงนี้ 2 อันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวพี่กด quest เปิดขึ้นมาด้วยแล้วกันนะ เก็บไป 2 อันแล้ว เหลืออีก 3 อันครับ ตรงนี้หรอ อ๋อ ตรงนี้ 1 อันทุกคน ตรงหลังคาที่เปลี่ยนนิสัย หลังคาที่เปลี่ยนนิสัยใช่ไหมครับ หลังคาที่เปลี่ยนนิสัยตรงนี้ ตรงนี้อันหนึ่ง ตรงนี้นะ ตรงนี้ อุ้ย <laughs> ตก โอเค เหลืออันสุดท้ายแล้ว อ๋อ ตรงนี้เหรอ โอเค เจอแล้วโอ้ย มันแอบเนียนอยู่นะอันนี้ โอเค ครบแล้ว อู้ได้มา150,000เลยนะ อันนี้ก็จะคือ2 quest ตรงนี้นะครับ ส่วนสิ่งต่อไปนะครับที่จะอัพมานั่นก็คือ raid ใหม่ raid Hunter X Hunter นั่นเองนะคุณผู้ชม เข้ามาดูได้ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลย นี่ มาประมาณนี้นะครับ ซึ่งของที่จะมีโอกาสได้จาก raid นี้นะครับ นั่นก็คือ skin คิรัวนะครับ skin นี้เลยนะครับ แล้วก็มี skin Cosmic ของกรเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งพี่เนี่ยยังไม่มีเนาะ รูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นสีดำอ่ะนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือจะมีตู้สุ่มใหม่นะครับ นั่นก็คือ Pumpkin Orb นั่นเองคุณผู้ชม ตู้สุ่มอันนี้นะครับก็คือเป็นตู้อีเวนต์นั่นแหละคุณผู้ชมครับ เมื่อเราสุ่มแล้วเราจะได้ของตามในตู้เลย ก็จะมีทั้ง skin มีทั้งตัวละครนะฮะ บอกเลยว่าตู้นี้ของโคตรดีนะครับ มันเหมือนกับตู้ Black Hole Orb อะคุณผู้ชม เหมือนตู้ที่ต้องใช้เพชรสุ่มเลยนะครับ แต่จะบอกทุกคนก่อนนะครับว่าตู้ Black Hole Orb เนี่ยมันจะถูกนำเอาออกไปแล้วจาก map นะครับ ฉะนั้นรีบสุ่มกันด้วยละกัน ไม่งั้นเนี่ยอาทิตย์หน้าน่าจะไม่เห็นตู้นี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาสุ่มนะครับ ใครที่มีเพชรเหลือ หรือว่าใครที่อยากเติมอยากได้ DO นะครับ อย่าลืมมาสุ่มตู้นี้กันด้วยละกันเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนของในตู้นี้นะครับก็ประมาณนี้ ตัวละคร Cosmic ในตู้นี้นะครับก็คือนารุโตะสี่หางนั่นเองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ skin Cosmic ในตู้นี้ก็คือจะเป็นแวมไพร์ประมาณนั้นนะ คือเอาง่ายๆเลยครับ skin ในตู้นี้ทั้งหมดสามารถใส่ให้ได้กับตัวละครตัวอื่นด้วยนะครับ คือเดี๋ยวพี่จะลองชุดนี้ให้ดูแล้วกัน ชุดนี้พี่ใส่ไว้อยู่นะครับกับกิยูเนาะ ก็นั่นแหละสามารถใส่ได้กับทุกตัวละครเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ขี้โกงมากเลยนะ แล้วก็มีบางคนถามพี่เข้ามานะครับว่าพี่ครับ lucky มีผลกับที่สุ่มอันนี้หรือเปล่า ก็จะบอกว่าไม่มีผลนะครับ rate ออกตามนี้เลยเป๊ะๆนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะลองสุ่มให้ดูแล้วกันนะคุณผู้ชม นี่ เอาจริงนะมันสุ่มได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็สุ่มในร้านค้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วแต่สะดวกเนาะ ราคาเท่ากันนะครับ สุ่มได้เลย ปึ๊บ นี่ โอ้โห เกลือจัดคุณผู้ชม เกลือจัดเลยนะฮะ เค็ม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 แค่นั้นแหละ เค็มเค็มจ้ะ โอเค หมดแล้วของพี่นะฮะ ได้ตัวละครมา 2 ตัวนะครับ เป็น Shadow Reaper เนาะ ก็ตัวละครที่ได้จาก Pumpkin Orb อันนี้นะครับ จากตู้อีเวนต์เนี่ย มันจะเป็นตัวละครเหมือนกับ Black Hole Orb เลยนะฮะ เป็นตัวละครก๊อป damage ฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรมันเลยนะครับคุณผู้ชม มันจะก๊อป damage จากในทีมเรามานะ ซึ่งเอาจริงนะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันก๊อปมายังไงเนาะ เดี๋ยวพี่จะลองใส่กิยูตัวหนึ่งแล้วกัน อันนี้ Shadow Reaper เนี่ยก๊อป damage 70%นะ เมื่อใส่กิยูไปปุ๊บ damage ตัวนี้ 147M นะฮะ ซึ่งก๊อปยังไงวะเนี่ย งงเหมือนกันนะฮะ เอาเป็นว่ามันดีนะครับ ดีมาก ยิ่งทีมเราเก่ง ตัวที่มันก๊อป damage ยิ่งเก่งนะครับ ประมาณนั้น ก็แนะนำว่าให้หามาใช้นะครับ เพราะว่าตัวก๊อป damage เนี่ย ผ่านไปกี่อัปเดต มันก็ยังเก่งนะครับ หมดอีเวนต์นี้ก็น่าจะหาไม่ได้แล้วนะครับ ของในตู้นี้เนาะ ว่าแต่ตอนนี้ candy พี่หมดแล้ว candy หาจากไหนได้บ้าง candy เนี่ยหาได้ 3 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คือ quest จาก Crimson Road นั่นเองนะคุณผู้ชม จากไอตัวนี้ก็จะได้ candy นะครับ150,000ส่วนที่2นะครับก็จะได้จากการลง raid ทุก raid นะครับ เดี๋ยวพี่จะไปลงให้ดูเลยละกัน แล้วก็ส่วนที่3เนี่ยจะได้จาก Spooky Event นะครับ เป็นอีเวนท์ที่จะเกิดทุกๆ 2 ชั่วโมง และจะอยู่ใน 30 นาที เมื่อผ่าน 30 นาทีนั้นไปแล้ว มันก็จะหายนะครับ มันจะสุ่มโลกเกิดนั่นเองนะคุณผู้ชม ก็จะเกิดทุกๆ 2 ชั่วโมงเนาะ เอาจริงนะวิธีการนับเวลาง่ายๆว่ามันเกิดตอนไหนนะครับจำและนำไปใช้นะครับ นั่นก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยดูเวลาจริง ๆ อย่างเช่นตอนนี้นะครับตอนนี้บ่าย2:29นะครับ มันก็จะเกิดตอนบ่าย3มันจะเกิดเป็นเลขคี่นะครับ ประมาณนั้น เกิดบ่าย3เกิด5โมงเย็น เกิด1ทุ่ม เกิด3ทุ่มอะไรนี้นะครับ เมื่อเลขคี่ปุ๊บเข้า map มาได้เลยนะ ก็ตามนั้น ตอนนี้มันยังไม่เกิดนะครับ อีก 30 นาที เดี๋ยวพี่รอมันเกิดก่อนละกันนะ แล้วก็จะสอนนะครับว่าเราเนี่ยไปยังไงนั่นเองนะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดู raid ใหม่ก่อนละกันนะ ไม่แน่ใจว่าพี่ลงไหวหรือเปล่า เดี๋ยวจะลงแค่ hard ละกันนะครับ โอเค นี่ครับมอนมันก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชม นี่มอนอยู่รอบๆนะครับ มี mini boss ตรงนี้1ตัวก็จัดการไปเลยครับ mini boss ตายแล้วเรียบร้อย raid นี้นะครับ raid ใหม่ก็จะได้มาเป็นเหรียญ Hunter x Hunter เนาะ อย่างนี้แหละง่ายๆคุณผู้ชม raid นี้เป็น raid ที่ลงง่ายสุดเลยมั้งเอาจริง ให้มันเคลียร์ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นประตูนี้เนี่ยจะไม่เปิดเนาะ เคลียร์ฝั่งนี้ก่อนนะ เคลียร์เลย ตี Rusty Mining Rig ไปเลยนะครับ ตีเสร็จแล้วก็ไปประมาณนี้ ไม่ยากเนาะ raid นี้ มอนมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะ มันจะไปถึกที่บอสทีเดียวนะครับ เคลียร์ให้หมด โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น mini boss อีกนะครับ เป็นเนโกะนั่นเอง น้องแมว น้องแมว เข้ามาในนี้เลยครับ Ant Hill ในรังมดนะครับ เคลียร์ตรงนี้ เคลียร์ไปเลยครับ ให้เข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยจะมี1กล่องนะ เป็นกล่องสีทองนะครับ เก็บไปเลยครับ จะได้มาเป็น candy ด้วยประมาณนี้นะครับ นี่ candy มาแบบเบิ่มๆเลยเนาะ candy นะครับ มันจะเพิ่มจากคูณเหรียญนะครับ คูณ coin ยิ่งคูณ coin เยอะขนาดไหนนะครับ candy ก็จะได้เยอะขึ้นด้วยประมาณนั้น แต่ว่าสำหรับใน raid เนี่ยคูณ coin มันไม่มีผลอยู่แล้วนะครับ มันจะมีผลที่ Spooky Event เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันนะครับ ตอน Spooky Event มันเกิดเนาะว่าคูณ coin เนี่ยมันมีประโยชน์มากตอนนี้นะครับ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องใช้ทีม drop นะครับ ใช้ทีม lucky ก็ได้ในการตีให้มันคูณ coin นะ ส่วนจุดหลบนะครับ ตรงนี้ให้หลบด้านบนเนาะ หลบด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านบนสูงๆหลบไป แล้วก็ตีนะครับ ใครที่อัพวงมาเยอะๆแบบพี่เนี่ยตีสบาย มันชิวๆเลยนะครับ โอเค ตอนนี้บอสก็ตายแล้วนะครับ นี่ก็จะมีกล่อง drop มา 2 กล่องเหมือนเดิมเนาะคุณผู้ชม ส่วนกล่องม่วงนะครับเหมือนเดิมครับ วิธีการได้กุญแจเนี่ยก็คือทำ quest รายวันนะครับ quest ตรงนี้ให้ทำ quest รายวันนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็โอเค เปิดกล่องไปเลยครับ เปิดกล่องก็จะได้มาเป็น candy ด้วย เช่นเดียวกันประมาณนั้นนะครับ candy ที่เราได้จาก raid hard นะครับก็คือ 3,000 นะครับแบบไม่เปิดกล่องม่วงนะครับ ส่วน candy ที่ได้จาก raid Impossible แบบไม่เปิดกล่องม่วงนะครับก็จะได้ที่ 5,000 เนาะก็แนะนำนะครับใครที่ลง Impossible ไหวเนี่ยก็ไปลง Import ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอ Spooky Event เกิดแล้วกันเนาะอย่างอื่นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมกว่าจะบ่าย3นะฮะตอนนี้ก็บ่าย3เรียบร้อยแล้วนะครับหมายความว่าตอนนี้ Spooky Event เนี่ยเปิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะมีแจ้งเตือนในช่องแชทด้วยเนาะแบบนี้นะครับ มันจะบอก map เรียบร้อยเลยเนาะว่าตอนนี้เนี่ยเกิด map ไหนคือมันจะสุ่มเกิดในแต่ละ map นะครับตั้งแต่ map แรกเลยจนถึง map ล่าสุดนะฮะประมาณนั้นคุณผู้ชมตอนนี้ก็เกิดที่ map Cursed City นะครับมันจะมีแบบออร่าแบบนี้วิธีการเข้าไปที่ Ghosty นะฮะหรือว่า Spooky Event นั่นก็คือให้กดตรงนี้ Spooky Portal นะครับนี่กดตรงนี้นะเป็นดวงตาสีแดงๆตรงนี้นะครับกดปุ๊บมันก็จะ teleport มาให้เลยนะครับให้เราไปจัดการบอสเนาะคุณผู้ชมจัดการบอสนะฮะนี่ก็ตีตัวนี้ไปเลยนะครับ โอเค จะได้มาประมาณนี้เนาะก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เลือกตีเอาเองแล้วกันนะครับว่าจะตีมอนตัวไหนมัน drop candy หมดเลยนะครับถ้าเรามาที่โลก Spooky นั่นเองนะก็แค่นี้แหละใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆอย่าลืมครับฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปเลยครับว่าแต่ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่กดติดตามกันตอนนี้เนี่ย 40,000 Subscribe เรียบร้อยแล้วดีใจมากเลยครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ